ครับก็สวัสดีทุกคนที่อยู่หน้าจอนะครับ คลิปนี้ก็จะมารีวิวของเล่นจาก แมคโดนัลด์ นะครับ เป็นตัวการ์ตูนวันพีชนะครับ มีทั้งหมด แปด ตัวนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูกันว่าแต่ละตัวทำอะไรได้บ้าง และหน้าตาเป็นยังไงนะครับ ก็ก่อนจะไปชมคลิปกันไงก็ฝากกด Subscribe ฝากกดไลค์คลิปนี้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ ครับก็มาเริ่มกันที่ตัวแรกเลยนะครับ ก็เป็นลูฟี่นะครับ เดี๋ยวเอากรรไกรวางไว้นี่ก่อน เป็นลูฟี่นะครับ ก็ตามภาพก็คือเหมือนไถไปข้างหน้าแล้วหัวอาจจะดุกดิกได้มั้ง อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกัน ตัดเลยแล้วกัน โอเค พร้อมกันเลย โอเค หน้าตาก็เป็นอย่างนี้นะครับ ดุกดิกดุกดิก โอเค เดี๋ยวลองมาไถกันดูว่าหัวจะดุกดิกยังไง อ่ะครับ เดี๋ยวลอง โอเค มันก็มีลานอยู่ในนี้นะครับ ก็หัวจะดุกดิกตามนี้ โอเค อ่ะ เอาวางไว้ตรงนี้ก่อน ตัวต่อไปเอานี่ละกัน เอส นะครับ กรรไกรอยู่ไหนเนี่ย ตัวต่อไปเป็น เอส นะครับ ก็จะเป็น เอส เอส ทำอะไรได้เนี่ย เหมือนจะทำอะไรไม่ได้ เหมือนจะแค่พุ่งตรงได้อย่างเดียวนะครับ โอเค อ่ะ ลานยังไม่หมด โอเค ตัวต่อไปเอาเป็น ชอปเปอร์แล้วกัน นี่ ชอปเปอร์ โอเค แล้วตัดชอปเปอร์ออกมาก่อนนี่ ชอปเปอร์ก็หน้าตาน่ารักน่าชังนะครับ ชอปเปอร์ทำอะไรได้ เดี๋ยวนะ ชอปเปอร์ก็น่าจะทำอะไรก็แค่ไขลานแล้วก็ โอเค <laughs> ก็เป็นลานนะครับ โอเค อ่ะ ตัวต่อไปเป็นเชสเซอร์ ถ้าอ่านไม่ผิดนะ เชสเซอร์ตัวนี้ทำอะไรได้เนี่ย นี่นะครับ ตอนอยู่ในซองก็หน้าตาเป็นแบบนี้ โอเคไหม เรามาตัดกันก่อน โอเค อืม ก็ หน้าตาก็โอเคดีนะ เออพลาสติกก็โอเคด้วย อืม อันนี้ก็หัวมันน่าจะ เอ้ยเดี๋ยวนะ ไม่มีหน้าที่จะเข็น โอ้ยเรือมันเหมือนยกล้อได้เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวนะ อ๋อ หัวมันเด้งๆเงี้ยกระดึกกระดึกกระดึกตรงเนี้ย โอเค อ่ะวางไว้ตรงนี้ ลานได้หมดด้วย โอเค ตัวต่อไปเดี๋ยวผมก็เอาถุงขยะลงมาก่อน ตัวต่อไปเอานี่แล้วกัน นามินะครับนี่ตอนอยู่ในถุงหน้าตาเป็นงี้ โอเค ก็อืมเดี๋ยวดูถุงก่อนทำอะไรได้ เออ เขาเหมือนหันหัวได้อะแบบหันซ้ายหันขวาเดี๋ยว ลองมาดูกันว่าหันได้ไหม เหมือนเรือเลี้ยวได้อะ อืมจริงด้วย เหมือนเหมือนเลี้ยวได้อะ เนี่ยเหมือนมีตัวยันทำให้เลี้ยวเห็นปะ เดี๋ยวนะ เนี่ยมีเดือยตรงเนี้ย เห็นปะโอ้ยเกือบร่วง นะครับเหมือนจะเลี้ยวได้นะครับอ่ะวางตรงนี้ก่อน เหลืออะไรอีก อ่ารอมาดูรอกัน รอจริงๆรอไปก่อน โอเคฮะหน้าตารอนี่คมเข้มเลยทีเดียว มาดูกันว่ารอทำอะไรได้ อืม ลองถ่ายดูดีกว่า บางทีก็ไม่รู้หรอก โอเค นี่ เรือของรอนี่แจ่มมากเลยนะสีเสือ ทุกคนว่าสวยไหม อืมอ่ะลองมาถ่ายดู โอ้อันนี้ก็เลี้ยวได้เหรอ หรือเลี้ยวเอง โอเคลองก่อน เอ๊ ก็น่าจะวิ่งตรงๆได้อย่างเดียวแหละหัวกระดุกดิกไม่ได้ ก็นิดหน่อย อ่ะวางตรงนี้ก่อน ปึ๊บโอเค ต่อไปเป็นแชงหรือแชงคูดของเรานั่นเองนะครับ ทำอะไรได้นะ นะลองตัดมาดูกันเลย กึบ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  อืม ทำอะไรได้ก็ไม่ทราบเหมือนกัน แต่หัวดุกดิกได้นิดหน่อย โอเค เดี๋ยวเคลียร์โต๊ะแป๊บนึงอ่ะ ทำไมเหอะแล้วมันแลป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กอะ น่าจะวิ่งตรงๆได้อย่างเดียวนะ เพราะข้างล่างเขาไม่มีอะไรเลย นะน่าจะวิ่งตรงๆได้อย่างเดียว อ่ะ เอาตรงนี้ก่อน ต่อตัวสุดท้ายก็เป็นแฮนค็อก แฮนค็อกนะครับ อันนี้ก็เหมือนหน้ามันปัดไปปัดมาได้ เห็นเขาเขียนไว้นะ อ่ะ เรามาตัดดูกัน จึ๊บจึ๊บจึ๊บ โอเค อ่ะ โอเค เดี๋ยวเราลองมาถ่ายดูกัน นี่ไงจริงด้วย เขาใส่หน้าได้นะ เห็นไหม ไม่เอา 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 <laughs> เอาครับ ก็ อ่ะ ลองถ่ายกันอีกรอบหนึ่ง นี่ ยังไงล่ะ น่ารักไหมล่ะทุกคน นะครับ ก็ชอบก็ลองไปหาสะสมกันดูนะครับ ก็ เขาในเว็บต่างๆก็มี pre-order ก็มีนะครับ หรือไม่ก็ไปซื้อที่แมคโดนัลด์ก็ได้ ตอนนี้ก็น่าจะมีครบแปดตัวแล้วล่ะนะครับ แต่ตอนผมซื้อ ผมก็ซื้อตามรายอาทิตย์นะครับ จะมี อยู่ช่วงนึงครับ น่าจะคู่ไหนไม่รู้ผมจำไม่ได้ ผมซื้อมาพร้อมกันหมดเลย นะครับ มันจะออกอาทิตย์ละสองตัว ถ้าจำไม่ผิดนะ ก็เนี่ยครับ ทั้งแปดตัวเดี๋ยววางดีๆก่อน มันแน่ อ่ะ เนี่ยครับ เป็นเอ่อของเล่นทั้งแปดชิ้นนะครับ ก็ เอ่อ ลานของเขาก็ต่างกันออกไป บางตัวก็หันหน้าได้ บางตัวก็กระดิกหัวได้นะครับ บางตัวก็ส่ายหน้าได้ บางตัวก็เลี้ยวได้นะครับ แต่มีตัวนี้ของนามิตัวเดียวมั้งที่เลี้ยวได้ เพราะเขามีตัว เดือยค้ำๆตรงเนี้ยนะครับ เฮ้ ส่วน เอส เอส น่าจะวิ่งได้ตรงๆอย่างเดียวครับ เนี่ยฮะ วิ่งได้ตรงๆอย่างเดียว เพราะมีแค่นี้นะครับ ก็เดี๋ยวจะให้ดู รอบๆแล้วกันว่าแต่ละตัวเนี่ย ลักษณะเป็นยังไงนะครับ อ่ะโอเคครับ ก็มาดูที่ตัวแรกแล้วกัน นี่ครับ หน้าตาเขาก็ นะครับ ลูฟี่หมวกฟางของเรานะครับ เรือก็เป็นเรือซันนี่นะ นะฮะ โอ้หมวกก็สวยนะครับ อ่ะ เอาไว้ก่อน ตัวต่อไปน่าจะเป็น S ละกัน ตัวนี้ ยังรอเลยนะครับ S มันอาคีนะครับ ก็คงรู้จักกันดี นี่ครับ วัสดุเขาดีนะ แลแบบดีเลย อ่ะ เอาไว้ก่อน ต่อไปเป็นชอปเปอร์นะครับ ให้ดูใกล้ๆ นี่ชอปเปอร์ ถ้าชอบก็อย่าลืมไป ซื้อมาเล่นกันนะครับ หรือว่าเอาไว้ตั้งโชว์ก็ได้นะครับ อ่ะ มาตรงนี้ก่อน ต่อไปก็เป็นแชงโค้ดนะครับ นี่แชงโค้ด แชงโค้ดพอเป็นโมเดลแล้วมัน แล้วลดความโหดไปเยอะเลยเนาะ ต่อไปก็เป็นเชสเตอร์นะฮะ ลานยังไม่หมด โอเคหมดละ นี่ฮะ ดึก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  หัวเขาจะโยกได้เล็กๆน้อยๆนะฮะ อ่ะวางไว้ก่อน ต่อไปเป็นนามิอยู่ในเรือแมรี่นะฮะ ยังข้องใจอยู่เลยว่านางทำอะไรได้เนี่ย อืม หันกลับดิ โอ้ย ผีหลอกละหัวหัวหมุนรอบได้เลย โอเคครับ อ่ะ วางไว้ตรงนี้ก่อน แต่ตัวที่ชอบที่สุดคือตัวเนี้ย เนี่ย รอเนี่ย เท่มากเลยเนาะ หน้าตาเขากวนๆเดียเห็นปะ ดึกดึกดึก อยู่ในเรือดำน้ำของเขานั่นเองนะครับ ก็ดูรอบๆนะ โอ้โห ต้มหูเขาจะใหญ่ไปไหนเนี่ย นะครับ ต่อไปตัวสุดท้ายละ แฮนค็อกนะครับ แฮนค็อกก็เหลืออยู่ในแบบ เรือนะครับ เป็นหน้าเหมือนงูมั้ง น่าจะงูแหละ โอเค แล้วก็มีสัญลักษณ์นี่ฮะ โอเคครับ ครับ ก็รีวิวให้ดูทั้ง แปดตัวแปดแบบแล้วนะครับ ก็ คลิปนี้คงไม่มีอะไรละนะครับ ไงก็ฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ ให้ช่องด้วยนะครับ แล้วก็คลิปหน้าจะมีอะไรมารีวิวหรือมีอะไรมาให้ดูกันก็ติดตามช่องด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ